ครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ บัดนี้บ่าวแดนก็สิหมักครับ บ่ต้องไปหมักอิหยังหลายครับพี่น้อง สิใส่ผงนัวครับ ผงนัวกับเกลือกับพอครับ ปิ้งไก่บ้านแซ่บๆ ครับ สองตัวครับ กินกับตำส้มบักหุ่ง สุดเท่านั้นเอ้ยพี่น้อง เดี๋ยวให้บ่าวแดนหมักเกลือกับผงนัวก่อนครับ สวัสดีครับ มาพ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้ มาพ้อกับบ่าวแดนอีสานใต้ครับ บรรยากาศยามเช้าๆ ครับ ชมต้นคูนคือเก่าครับ อยู่สำนักงานบ่าวแดนครับ แต่มื้อนี้บ่าวแดนมีเมนูเด็ดๆ ครับมื้อนี้ ไปเบิ่งเมนูของบ่าวแดนครับ นี่ครับ เมนูของบ่าวแดนมื้อนี้ครับ บรรยากาศยามเช้าๆ ครับ ไก่บ้านสองโตครับพี่น้อง ตัวละโลครับ บ่าวรุ่น น้องหมู่เพิ่นโละออกครับพี่น้อง เพิ่นก็เลยจัดให้บ่าวแดนสองโตเลย ก็สิประมาณตัวละโลกว่าๆ นี่แหละครับพี่น้อง กำลังงามๆ ครับ เป็นหนุ่มเป็นสาวครับ แต่มื้อนี้บ่าวแดนสิจัดเมนูให้พี่น้อง ปิ้งทั้งโตเลยครับ แผ่ออกมากับปิ้ง กินกับตำส้มแซ่บๆ ครับ อ่ะ เดี๋ยวให้บ่าวเดนไปถอนขนก่อนครับ เดี๋ยวให้บ่าวเดนถอนขนไก่ก่อนครับพี่น้อง นี่แหละครับ เดี๋ยวบ่าวเดนจะเอาไปขัวเอาเครื่องในออกก่อนครับพี่น้อง ครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ บัดนี้บ่าวแดงก็สิหมักครับ บ่ต้องไปหมักอิหยังหลายครับพี่น้อง สิใส่ผงนัวครับ ผงนัวกับเกลือกับพอครับ ปิ้งไก่บ้านแซ่บๆ ครับ สองตัวครับ กินกับตำส้มบักหุ่ง สุดเท่านั้นเอ้ยพี่น้อง เดี๋ยวให้บ่าวแดนหมักเกลือกับผงนัวก่อนครับ บ่าวแดงก็กำลังติดไฟอยู่ครับ เดี๋ยวรอก่อนจะหน่อยครับพี่น้อง เดี๋ยวสิปิ้งไก่บ้านสองตัวแซ่บๆ กินกับตำส้มบักหุ่งครับ บรรยากาศยามเช้าๆ ครับ ช่วงนี้ก็ประมาณ 2 โมงเช้าครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวแดงก็สิเอามาปิ้งครับ สองตัวเลยครับพี่น้อง ปิ้ง ใส่ไฟอ่อนๆ เลยครับพี่น้อง ใส่ไฟแฮงนะครับ มันสิไหม้ ปิ้งไปเรื่อยๆ แหละ ประมาณชั่วโมงหนึ่งแหละครับ เอ้ย หอมแล้วครับพี่น้อง มาแซ่บมานัวนำบ่าวเดนเด้อพี่น้องเด้อ เหลืองงามแล้วครับ ตัวละโลกว่าปานใดพี่น้อง ปิ้งแซ่บๆ มื้อนี้ ปาด ได้ 60% แล้วครับพี่น้อง งามๆ แซ่บแท้ละพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ อ่ะ รอให้สุก บ่าวแดนก็สิไปตำส้มครับพี่น้อง ไป ตำเสร็จแล้ว บ่าวแดนก็ใส่บักหุ่งไปลงไปครับ เขือ หอมเปรย์ เขือเทศครับพี่น้อง บักกอก บักกอกนี่ก็จากคลิปก่อนๆ พู้นครับ ที่บ่าวเดนแช่ช่องฟรีซไว้ครับ น่า นัวครับ น้ำปลาร้า โอ้ย เบิดพอดีเลยพี่น้อง น้ำปลาจักหน่อยครับ ต้องเทไว้ สวัสดีครับ มาพ้อกันเป็นทางการครับ ปิ้งไก่ ปิ้งไก่บ้านสองโตครับ แต่บ่าวเด่นเอามาตัวหนึ่ง คือสิกินบ่เบิดดอกครับ อีกตัวหนึ่งให้ทีมงานครับ กับตำส้มแซ่บๆ ข้าวปุ้นครับ ขนมจีน มา ต้องเสียเวลาครับ จัดเลย จัดเลยครับ ครับ กินมือพี่น้อง งานจะนับ แซ่บหลายพี่น้อง ปิ้งไก่บ้าน กินกับตำส้มบักหุ่ง ขนมจีนครับ สุดเท่านั้น ไก่ครับ ขอบคุณบ่าวรุ่น ที่จัดไก่ให้สองตัว ไก่บ้าน บ่าวเดนก็จัดให้แล้วครับ ปิ้งทั้งสองครับ อีกตัวหนึ่งก็ให้ทีมงานครับ แต่บ่าวเดนก็ตัวหนึ่งครับ ตัวหนึ่งกินบ่เบิดดอกครับพี่น้อง แซ่บๆ นัวๆ ครับ ไก่บ้านครับ มาเด้อพี่น้องเอฟซี ที่อยู่ในประเทศต่างประเทศ มาแซ่บมานัวนำบ่าวเดน พี่น้อง FC พี่น้องป้องปาย ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิด ไปไสมาไสก็ใส่แมสใส่หน้ากากนำเด้อครับ บ่าวเดนเป็นห่วงครับ เนื้อแน่นๆ ไก่บ้านหอมครับ คักคัก มาแซ่บนำกันเด้อพี่น้อง ตับ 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 ขาไว้ก่อน ไว้นำหลัง หอม บ่ต้องไปคิดอิหยังมากครับพี่น้อง อยากกินหยังก็กินเลย มาจัดนำบ่าวเดน แซ่บ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเมนูไก่ครับ บ่าวเดนออกจากบ้านบ่ได้ ทีมงานบ่ให้ออก บ่ให้เลาะ บ่าวเดนก็อยู่ในสำนักงานของบ่าวเดนครับ ของแซ่บครับ ไก่ตัวละโลกว่า ลังแซ่บ ไก่ตัวละโลกว่า ปิ้งเป็นโตเลย จี่กินกับตำส้ม ขนมจีนสุดแซ่บครับ คลิปนี้ คันพี่น้องถืกใจ ก็ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวเดนนำแน่ครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ กะสิได้เบิ่งคลิปต่อไปเรื่อยๆ ครับ คลิปนี้บ่าวเดนอีสานใต้ก็สิขอลาพี่น้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ